ทางด้านตำรวจรวบตัวคนร้ายนะคะก่อเหตุลักทรัพย์ที่มัสยิดกลางจังหวัดยะลาค่ะโดยตำรวจยะลานะคะบุกรวบตัวคนร้ายก่อเหตุลักทรัพย์ในมัสยิดกลางค่ะขณะที่พี่น้องชาวมุสลิมนะคะร่วมกันรวมตัวปฏิบัติศาสนกิจนั่นเองค่ะตำรวจสภ.เมืองยะลานะคะได้รับแจ้งจากนายบัลยานเจบูอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะซึ่งอยู่บ้านเลขที่ สามสิบสองทับหนึ่งหนึ่ง หมู่สองตำบลม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีว่ากระเป๋าเป้สีเขียวมะนาวได้หายไปในบริเวณชั้นสองมัสยิดกลางจังหวัดยะลาในขณะที่ทำการละหมาดวันศุกร์เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะโดยในกระเป๋านะคะก็มีเงินสดรวม สี่หมื่น บาทซึ่งก็เป็นธนบัตรไทยจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะธนบัตรสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะจำนวน เจ็ดร้อย ดอลลาร์ธนบัตรสกุลเงินซูดานจำนวนประมาณ สามหมื่น ปอนด์ซูดานนะคะรวมถึงเสื้อผ้าโดยไม่ทราบโดยขณะนี้ค่ะทราบตัวผู้ก่อเหตุที่เอากระเป๋าไปแล้วค่ะทางด้านพันตำรวจเอกปิยพัฒน์ทองพันเลิศกุลนะคะผู้กำกับการสภ.เมืองยะลาได้เปิดเผยว่าจากการไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุนะคะคนร้ายได้หยิบเอาเป้ไปแล้วขับขี่รถจักรยานยนต์ค่ะหลบหนีไปทางแม่ลานค่ะทราบว่าไม่ใช่คนในพื้นที่ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้พยายามสืบสวนต่อนะคะจนกระทั่งวันนี้ค่ะทางสายลับนะคะก็ได้แจ้งเข้ามาว่าเห็นคนที่มีหน้าตาเหมือนในกล้องวงจรปิดค่ะอยู่ที่ร้านขายข้าวยำบ้านม่วงเตี้ยอำเภอแม่ลานทางเจ้าหน้าที่เองนะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปดูปรากฏว่าใช่จี้จนคนร้ายรับสารภาพค่ะแล้วก็พาไปชี้จุดที่เอากระเป๋าไปทิ้งเอาเงินไปใช้และเงินที่เหลือสกุลซูดานก็ตามไปยึดกลับมาคนร้ายไม่กล้านำไปแลกค่ะ
ค่ะสำหรับข้อมูลของผู้ต้องหารายนี้นะคะ มีชื่อว่านายอุสมานฮะยีอาบูบากา อายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ ภูมิลำเนาเนี่ยเป็นคนจังหวัดยะลา ก็รับสารภาพว่าเป็นคนขโมยไปจริง ต่อมาเจ้าหน้าที่ค่ะก็ตรวจยึดของกลางทั้งหมดทำบันทึกจับกุม รวมถึงตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดด้วยค่ะ แล้วก็จะเร่งดำเนินการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ค่ะ